สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนัดกับเด็กๆอยู่กันที่ Give Space ทวีวัฒนา 22 วันนี้เนี่ยนัทมีนัดพาเด็กๆมาเรียนกันหลายคลาสมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่าวันนี้เรียนคลาสอะไรกันบ้างไปกันเลยค่ะ เย้ไป
คลาสแรกของวันนี้นะคะเป็นของอินดี้นัดพาอินดี้เนี่ยมาว่ายน้ำกับโรงเรียนสอนว่ายน้ำ aquatots โรงเรียนนี้เนี่ยนะคะเขาเป็นแฟรนไชส์จากประเทศอเมริกาเลย แล้วก็รับเด็กตั้งแต่อายุ 4 เดือนไปจนถึง 12 ปี หลักๆของที่นี่เนี่ยก็คือการสอนให้เด็กเอาตัวรอดในน้ำได้ และนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีการสอนท่าว่ายน้ำมาตรฐานทั่วๆไปด้วย
แล้วตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาลงน้ำของอินดี้แล้วเดี๋ยวเราไปแอบดูกันดีกว่าว่าที่นี่คุณครูเขาสอนยังไงบ้างไปดูกันเลย สุดยอด จ้าเอ๋ตอนนี้นะคะก็ถึงคลาสเรียนของเปียโนกับแคนนอนแล้ววันนี้สาวๆเขาเลือกปั้นดินกัน ตอนนี้นะคะนัทอยู่ที่หน้าห้องเรียนศิลปะเดี๋ยวเราไปดูสาวๆกันดีกว่า หลังจากจบคลาสศิลปะแล้วนะคะ ต่อไปพี่เปียโนมีเรียนเปียโนต่อ เดี๋ยวเราไปดูพี่เปียโนเรียนกันเลยดีกว่า ในส่วนของดนตรีนี่นะคะ นอกจากที่เขาจะมีสอนเปียโนแล้วเนี่ย เขาก็ยังมีสอนกลอง สอนกีตาร์ ukulele ไวโอลิน แล้วก็ยังมีสอนร้องเพลงด้วย ในส่วนที่นัดยืนอยู่ตรงนี้นี่นะคะ ก็คือเรียกว่า M Studio เขาใช้สำหรับสอนเต้น สอนบัลเล่ต์สอนเทควันโด และนอกจากนั้นนี่นะ ใครที่กำลังหาพื้นที่สำหรับซ้อมเต้นกับเพื่อนๆ ก็สามารถมาเช่าที่นี่ได้ด้วย อีกหนึ่งคลาสที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ก็คือคลาส robot ซึ่งเขาสอนประกอบหุ่นยนต์นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า เด็กๆกำลังสนุกเลยค่ะ และในระหว่างที่เด็กๆเรียนกันอยู่นะคะ ผู้ปกครองสามารถมานั่งในคาเฟ่น่ารักน่ารักที่ชื่อว่า Mood On ได้เลยนะ ที่นี่คือเขามีอาหารคาวอาหารหวานเครื่องดื่มเยอะมากๆเลย แล้วก็มีบรรยากาศที่นั่ง indoor น่ารักน่ารักแบบนี้ แล้วก็ยังมีบรรยากาศ outdoor สวยๆอีกด้วย หลังจากที่วันนี้นะคะได้พาเด็กๆมาเรียนกันที่ Give Space นี่นะคะ คือจะบอกว่าปลื้มมากๆ แล้วก็เด็กๆสนุกมากเลย ที่นี่เนี่ยเขามีคลาสที่น่าสนใจเยอะมากๆ ผู้ปกครองคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหาสถานที่เรียนพิเศษดีๆ ให้ลูกแนะนำเลยว่าที่นี่ดีมากๆ ยังไงก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดอะไรนะ
กดกระดิ่งด้วย
กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย